จุ่มเลยค่ะ ตัวที่หนึ่ง สองตัว <laughs> สองตัวแล้วนะ
เอากี่ตัวสองตัวเหรอ
นี่ โอ้ นี่ค่ะ เดี๋ยวสแกนจ่าย นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
Baby Three
babythree babythree อันนี้ซื้อมาจุ่มละ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่อันนี้ราคา มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เปิดไหน เปิดตรงนี้เลยนะ เฮ้ย อยากได้สีอะไรดี อยากได้สีเขียว สีเขียว สีเขียวสวยไหม อ่าเปิดค่ะ ไม่ดูการ์ด เดี๋ยวสุ่มเลย มีการ์ดแหละ สุ่มเลย เปิดเลยนะ <laughs> Baby Tree ว้ายสีอะไรอ่ะ ว้าย สีฟ้า น่ารักนะ น่ารักนะ นี่เคยมีแล้วตัวหนึ่งนี่ นี่ โอเค
ตัวใหญ่
โอเค
สรุปคือไม่รู้หรอกว่าคออะไร
คออนุบาลพี่ตอนหนูไปสืบมาแล้ว
ไม่รู้
ตอนที่จูบอกว่าของจริงแหละแต่พอไปดูพอไปเทียบแล้วอุ้ยนั่นคือคออนุบาล
อ่า นี่ อันนี้มีสีอะไรบ้าง นี่
ไหนพี่อยากได้ตัวไหน
พี่เหรอ
ลุ้นน่ะ
นี่ไง
ถ้าไม่ได้อ่ะ
แต่ไม่ได้เหรอพี่
ถ้าไม่ได้ตัวไหนก็ต้องเอาละค่ะพี่
พี่คิดว่าสีแดงดูสีเสื้อสิ
จุยได้สีแดงไปแล้ว
จูได้สีแดงเอาเป็นว่าถ้าพี่กบไม่ได้สีแดงเดี๋ยว
ไม่นะ
ออมได้สีฟ้ามา
เดี๋ยว
จริงๆ
แล้ว
มา
สีไหนก็ได้
ใช่ไหมล่ะ
แต่อันนี้มันดูแปลกดีเห็นไหม
เราลุ้นขอเป็น
หัว
อืม
สีเหลือง
หัวอีกสีหนึ่งอันนี้อีกสีหนึ่ง
ใช่
อืม
มา
ไม่ตัวเองอาจจะได้ secret ก็ได้นะ
จริงเหรอ
เออ
อาจจะ
เบบี้ทีของแท้ต้องแกะไม่ออกค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ถูกแล้ว
ว้าแกะเลยนะ
โอ้ลุ้นจังเราต้องมาเช็คอุ้ยเช็คการ์ดนี้
ว้าว ไม่ดูการ์ด
ไม่ดูการ์ดอย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ด
กริ๊กกริ๊กอ่ะหยิบมาเลยนะ
เอาเลยนะแล้วนะแล้วนะแต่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 
แทนแทน
อ้าว
มาไล่สีชมพูเหรอ
ไม่ใช่ค่ะนี่คือกล่อง
ไม่ใช่ต้องแก่การ์ดเทพนิยาย
แต่แต่แทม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 แท
อุ๊ย
ม
กล่องอย่าไปไหนนะจ๊ะ โอ้โห
ลุ้นด้วยเนี่ย
สีเหมือนอันนี้เลย สีชมพูค่ะ
อ้าว ได้ตาโกรธนะ
น่ารักอ่ะ
สีชมพูหวานมากพี่โก
ดูขามันดิ
เออมันเป็นอนุบาลไง
น่ารัก อ้าย ไปตายแล้ว
น่ารักอ่ะ
สีชมพู
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาสีแดงมาให้ดู
โอเค ขอบคุณค่ะ อันนี้ babythree อ่าในนี้คออะไรอ่ะ คอสัตว์ใต้ทะเล นี่ เดี๋ยวดูดู อยากได้ตัวไหนอ่ะ โอ้น่ารักทุกตัวเลย เดี๋ยวเรามาแกะกัน แกะตรงไหนอ่ะ
ข้างบน
นี่นี่นี่ นี่ ไป <laughs> มาลุ้นกัน แกะอะไรอ่ะ ว้า อ่าแต่แกะก็ได้ นี่ ว้าว อันนี้ไม่ดูการ์ดนะ อันนี้เดี๋ยวลุ้นเลยว่าว่าจะได้ตัวไหน ห้ามดูการ์ด
เอ๊ะ
อ่า จะได้อะไรอ่ะ ได้สีอะไรอ่ะ สีชมพูปะ
ออกแนวชมพู
<laughs> ตัวอะไรไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ตัวไหนอ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปะ ตัวนี้ปะ
ตัวนี้
<laughs> โอ้ยมันตัวอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ อันนี้มันเป็นปลาเหรอ เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นปลา
เออ น่ารัก <laughs> ว้าย อันนี้ เบบี้ทีจิ๋ว แล้วดูนี่
อยากได้ตัวไหน
เยอะเลยอ่ะ
อยากได้ตัวไหน
ไม่รู้ว่าตัวไหนก็ได้อ่ะ แล้วเรามาแกะดู มันจะมีการ์ดไหมอ่ะ ของเล็กๆแบบเนี้ย
ไม่แน่ใจค่ะคุณพี่
เพื่อ
น่าจะไม่มีนะ
งั้นไม่ดูการ์ดดีกว่า ไม่มีการ์ด เดี๋ยวเรามาแกะดูดูดิ ไอตัวแค่นี้เองมันเอาแขน เอาแขนอะไรได้อ่ะ
เป็นแค่หัวเป็นแค่หัว
แต่ แปว ว้าย อันนี้คือตัวอะไร
ไก่
ไก่เหรอ ดี
เป็ด
นี่พี่ได้ไก่เหรอเนี่ย
ไม่เป็ดก็ไก่นะเราฉลก
อะไรละเป็ดเขาเป็ดเขาออกจะน่ารัก ไก่ก็ดี ไก่แปลกดี ฮัลโหล เออ น่ารักดีอ่ะดู
มีไหมปืนซีเค็ต
ถ้าดูหงอนไก่อ่ะ
มีมันมีซีเค็ตไหมไหม
ซีเคร็ตไม่มี แต่ไม่รู้ว่าหงอนไก่อยู่ตรงไหน อันนี้เดี๋ยวไปวางที่โต๊ะ อืม เอ้ย น่ารักอะเธอ เธอดูหงอนไก่เธอดูลูกกระตาไก่
ตาเหล่เหรอ
เธอดูลูกกระตามันดิ
ดูอีกที
เธอดูลูกกระตามันสิ อะโด ไก่ชอบเลย มาแล้วอันนี้ babythree วี สอง เขาบอกว่าเลิกผลิตแล้ว เดี๋ยวดูตันตันตันเต้า
อยากได้ตัวไหน
อะไรน่ารักอ่ะ
อยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวไหนหรอนี่ตัวนี้ก็เหมือนตัวข้างกล่องอ่ะมันน่ารักดีเนาะ
ของหนูมีตัวสีขาว
เนี่ย ว้าย อันนี้ช้างเหรอ
ไม่ใช่โคอาล่า
แกะเลยเด้อ เวอร์ชันสองนะจ๊ะแกะเลยนะ
มันมีการ์ดนะ
ไม่ดูการ์ดหรอกเราจะไม่ดูการ์ดมัน โอ๊ย อะไรอ่ะ นี่มาจ้า เราจะไม่ดูการ์ดมัน จริงๆแล้วอะไรก็ได้เพราะว่ายังไม่เคยมีเหมือนกัน แต่รู้จากถุงก่อนละจ๊ะ มา
แป๊บนึงนะ
อะไรอ่ะ
อ่าอ่า
แอบ
อยากได้ตัวไหนนะ อยากได้ตัวไหนนะอ่ะ
อยากได้ตัวอยากได้ตัวข้างกล่อง
อยากได้ตัวดำ
ใช
อ่ยากได้ตัวหน้ากล่องหน้าถุง
ใช่
ไม่อยากได้ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากได้ตัวไหน
ไม่อยากได้ตัวสีเหลือง
ชัดเลย
อย่าพูดอย่างนั้น
ชัดเลยไก่
ไม่ ไม่เอาอย่าอย่าอย่าเอาตัวสีเหลืองมาเลย
เอาเลยซูมหน้าก่อน หลับตาก่อนหลับตาแล้วหยิบออกมา
อย่าบอกนะ
อย่าลืมอย่าลืมตาดิ
อย่าบอกนะว่าได้สีเหลืองจริงๆอ่ะ ว้าย เนี่ย คืออุตส่าห์ไม่ยอมบอกว่าอยากได้สีเขียวพอบอกทีไรไม่เคยได้ ว้าย
ตากิ้งด้วยสามร้อยหกสิบ
โอ้ยเธอน่ารักจังเลยอ่ะ
ตากิ้ง ตากิ้งไหมหมุนหมุนตาดิพี่กบสามร้อยหกสิบองศา
ไหนไหนไหน นี่
เฮ้ยตากิ้ง
ว้าย
ของน้องมาร์คค่ะ
ว้าย เนี่ยบอกว่าอยากได้ทีไรไม่เคยได้มาก่อนเลยอ่ะ
ของน้องมาร์คไม่ใช่หรอไม่ใช่ของพี่โก้
อ๋ออ๋อ โอ้ยดีใจอ่ะ โอ้ย เออเขาน่ารักมากเลยอ่ะอืมอืมโอเค
ต้องซื้อที่แขวนเหมือนหนูอ่ะที่มันที่มันแขวนได้อ่ะ
เนี่ย ดูดิโอ้ยทำไมเธอตาเหล่อย่างนั้นล่ะเดี๋ยวอ่ะมองบนดีกว่า เวลาบอกว่าอยากได้ทีไรไม่เคยได้เลยอ่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้อ่ะ
แหม ตอนหนูเล่นให้ดูทำหน้าไม่อินพอได้เองเล่นใหญ่
อะไร มีมงกุฎนะจ๊ะ โอเค น่ารักจังอ่ะ น่ารักจังเลย
ซูมซูมใกล้
ได้จนได้เนาะ ได้จนได้สีเขียวอ่ะ
ๆน้องมองบน
อืมเอเอเมื่อกี้ได้ไก่มาแล้ว น้องไก่กับน้องกบ โอ้ดีใจจัง สัตว์ไม่พูดได้เป็นเคสแน่เลยอ่ะว่าอยากได้อ่ะอืม โอเค อืม
โอเคนะ